อ้าว อ้าวไปแล้วนะ อ้าวพี่จับผมพี่ไม่จับเขา ตามไปจับสิ เอ้า พี่จะจับแต่ฝั่งนี้เหรอ เอ้า เอาเวรกรรม จับรถจับอยู่ฝั่งเดียว เอ้า ฝั่งนู้นวิ่งได้ ไม่ฝั่งนู้นวิ่งได้เหรอ ไม่ได้พี่ไม่ตามไปจับอ่ะ ฮะ เฮ้ยเอาดีๆงั้นเดี๋ยวผมวนไปดูนะ อ่ะ ถ้าฝั่งนู้นไม่มีนะ พี่นะแน่ใจนะ อ่ะ โน่นมาอีกคันแล้วนั่นน่ะ มาอีกคันแล้วนะสองคันแล้วนะ ผมวนไปดูพี่เขียนใบสั่งผมนานฝั่งนู้นก็ต้องนานเหมือนกันนะเอามาแล้วนู่นอีกคันหนึ่ง อ่ะ รอดูในคลิปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายทะเบียนก่อน อุ้ยพี่ไปได้เปล่าติดไฟแดงนะ ผมวนไปดูนะถ้าไม่จับนะผมเอาลงเพจคอยดู จับรถจับอยู่ฝั่งเดียว
อย่าถอยอย่าถอย อย่าอย่าถอยรถจะชนกัน วนทางหน้า
เดี๋ยวรอดูพี่จับหัวสีแดง
ถอยเลยไปออก อย่าขัดคำสั่งพนักงานจากคดีพรบจราจรเดี๋ยวจะโดนข้อหา
เดี๋ยวผมรอดู เอาผมรอดูผมรอดูได้ไหม
ออกคำสั่งอีกออกเลยออกเลยออกเลย
อ่ะงั้นผมค่อยๆวิ่งงั้นผมค่อยๆวิ่งถ้าพี่ไม่จับคันหัวสีแดงนะ
รถจะชนกัน
เดี๋ยวผมจะค่อยๆวิ่งรอดูนะ อ่ะเดี๋ยวคอยดูนะว่าจับเปล่า <coughs> อืม เดี๋ยวมีรถหัวสีแดงมานะ เอ้า ไปแล้ว เอ้าพี่ โอ้ยไปแล้วนะ เอ้า พี่เขาไปแล้ว ตามไปสิ พี่ พี่เขาไปแล้ว พี่เขาไปแล้ว